เด็กๆ คะ เรามาเจอกันใน EP ที่ 2 แล้วนะคะ หน่วยที่ 14 มิตรประเทศของไทยค่ะ เด็กๆ คะ เรามาอ่านในหนังสือกันบ้างนะคะ ให้เด็กๆ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ การอ่านคำภาษาไทยสถาบันวิจัยอนุบาล 2 เล่มที่ 1 ค่ะ เปิดไปที่หน้า 17 ค่ะ เด็กๆ เปิดหน้าที่ 17 แล้วใช่ไหมคะ หน่วยที่ 14 การอ่านพยัญชนะซอฤาษีและลอจุฬาผสมกับสระเดี่ยวนะคะ เราดูในกรอบสีแดงเลยค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าพยัญชนะสอฤาษีออกเสียงอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ออกเสียงสอนะคะ ก็คือออกเสียงตัวสอเสือนั่นเองค่ะ แต่พร้อมแล้วไปอ่านกันเลย คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ 1 ครั้ง สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู ต่อไปคุณครูจะอ่านให้เร็วขึ้นค่ะ สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆอ่านเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันเลย 1 สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู 2 สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู 3 สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู 4 สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู 5 สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราไปอ่านลอจุฬากันบ้างค่ะ ลอจุฬาออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงลอค่ะ ก็คือลอลิง ออกเสียงพยัญชนะลอลิงนะคะ คุณครูจะอ่านให้เด็กฟังก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันเลย ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู ต่อไปคุณครูจะอ่านให้เร็วขึ้นค่ะ ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู ต่อไปให้เด็กๆว่าเอง5ครั้งค่ะ 1 ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู 2 ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู 3 ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู 4 ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู 5 ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู เก่งมากๆเลยค่ะ ตบมือตัวเองดังๆเลย เยี่ยมมากๆเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ การอ่านพยัญชนะซอฤาษีและพยัญชนะลอจุฬาผสมกับสระเดี่ยวกันด้วยนะคะ ถ้าอยากเป็นคนเก่งต้องทบทวนบ่อยๆค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อเด็กๆ ได้ฝึกอ่านกันแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกเขียนภาษาไทยมาให้เด็กๆ ได้เขียนกันด้วยค่ะ ให้เด็กๆ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แบบฝึกเขียนภาษาไทยอนุบาล 2 นะคะ เปิดไปที่หน้า 25 ได้เลยค่ะ เด็กๆ เปิดที่หน้า 25 แล้วใช่ไหมคะ หน่วยที่ 14 ค่ะ ให้เด็กๆ ดูในกรอบสีแดงเลยค่ะ คือพยัญชนะ ใช่แล้วค่ะ พยัญชนะสฤษีผสมกับสระเดี่ยวนะคะ ส่วนด้านล่างในกรอบสีน้ำเงินนะคะ คือพยัญชนะ ใช่แล้วค่ะ ลอจุฬาผสมกับสระเดี่ยวนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆ เขียนทั้งสองพยัญชนะนะคะ ผสมกับสระเดี่ยว ให้เด็กๆ เขียนตามรอยประให้สวยๆเลยค่ะ เมื่อเด็กๆ เข้าใจแบบฝึกหัดแล้วนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ สิ่งที่ต้องรู้ต้องทำจำให้ได้นะคะเด็กๆ นำพยัญชนะหัวบนออกนอกมีไส้ คือ พยัญชนะสฤษีลอจุฬาผสมกับสระเดียว การแจกลูกและการสะกดคำของพยัญชนะสฤษีลอจุฬาผสมกับสระเดียวคำที่อ่านจากพยัญชนะสฤษีลอจุฬาผสมกับสระเดียว คือ สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูแมงมุมก็มีคำถามหลังสอนมาถามเด็กๆกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำถามกันเลย พยัญชนะหัวบนออกนอกและมีไส้ที่นำมาผสมกับสระเดียว คือพยัญชนะอะไรบ้างเอ่ย ติ๊กตอก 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 เด็กๆจะตอบได้ไหมนะ ไปดูเฉลยกันเลยสฤษีและลอจุฬานั่นเอง มีคนตอบถูกด้วยค่ะ ตบมือดังๆเลย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไป พยัญชนะสฤษีลอจุฬาผสมกับสระเดี่ยวได้แก่คำว่าอะไรบ้างเอ่ย ติ๊กตอก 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 เด็กๆจะตอบถูกไหมเอ่ย เราไปฟังเฉลยกันเลยค่ะ สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู มีคนตอบถูกทั้งสองข้อเลยค่ะ ตบมือดังๆเลย เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ถ้าอยากเป็นคนเก่งต้องไปทบทวนคำถามของคุณครูแมงมุมด้วยค่ะ ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูประจำวิชาด้วยนะคะ เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ อ่านข้อความที่คุณครูแสดงความคิดเห็นให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ